ถ้าบ้านของพี่ๆมีพุ่มไม้ขนาดใหญ่เนี่ย ถ้าได้เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ที่มีใบยาวๆหน่อยเนี่ย ก็จะช่วยให้งานมันไวขึ้นเยอะเลยครับ ที่ผมใช้อยู่ในคลิปเนี่ยจะเป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายที่มีใบยาว ยี่สิบ นิ้วของ pumpkin ครับ และพอเป็นแบบไร้สายเสียงมันเงียบมากๆ ทำงานได้เพลินๆเลย ขนาดก็กำลังดีครับ กระทัดรัดน้ำหนักไม่เยอะ แล้วยิ่งด้ามจับหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอีกเนี่ย จะตัดท่าไหนก็สะดวกครับ จะท่าตั้งหรือเล็งจากด้านหน้า หรือจะเล็งจากด้านข้างก็ได้ครับ ตัดแต่งได้หลายมุมเลย และที่ด้ามจับเนี่ยยังเสริมยางกันลื่นมาให้ด้วยครับ จับติดมือเลยทีนี้ มีแผ่นป้องกันเศษกิ่งไม้ใบไม้กระเด็นใส่ตัวเพื่อนๆด้วยนะครับ และเหตุผลที่เขาตัดได้เร็วและรอยสวยไม่เป็นขลุ่ยแบบนี้ เพราะใบมีดเขาเป็นใบมีดคู่ที่ทำคมมาทั้งสองด้านด้วยระบบเลเซอร์ทั้งสองแผ่นเลยครับ ซึ่งเอาตรงๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าระบบทำคมด้วยเลเซอร์เนี่ยมันเป็นยังไงหรอกนะครับ แต่รู้ว่ามันคมและตัดได้ดีมากๆ ที่ปลายของใบตัดจะมีตัวป้องกันการชนที่มีรูแขวนเครื่องมาให้ด้วยครับ เอาไว้แขวนตอนจัดเก็บได้เลย ส่วนสวิตช์เปิดปิดมีขนาดใหญ่มาก มือจับอีกข้างก็จะเป็นสวิตช์แบบ safety ที่จับได้รอบทิศทางเลยครับ ช่องระบายความร้อนมีขนาดใหญ่ ช่วยให้มอเตอร์ระบายความร้อนได้ดีขึ้น กล่องเกียร์เนี่ยก็เปิดสวิตช์ได้ง่ายครับ มีประโยชน์มากๆตอนเปลี่ยนใบมีดหรือหยอดน้ำมันอะไรแบบนี้ครับ ด้านหลังของกล่องเกียร์เนี่ยก็จะเป็นรูสำหรับแขวนติดผนังมาให้ด้วย คือถ้าไม่มีที่เก็บอะครับเพื่อนๆแค่มีน็อตตัวเดียวก็แขวนเก็บได้ง่ายๆแล้วครับ และในเซ็ตเนี่ยก็จะมาพร้อมที่ชาร์จ เอ็กซ์ ยี่สิบ และแบตเตอรี่ เอ็กซ์ ยี่สิบ สอง แอมป์อีกหนึ่งก้อนครับ ที่มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่แบบใหม่เนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยงานตัดแต่งพุ่มไม้วันนี้ผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ ผมเริ่มทำตอนประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งก็เสร็จแล้ว และผมว่าถ้าเราได้เครื่องมือที่เหมาะสมอะงานแบบนี้มันก็ไม่ได้ยากแล้วก็เหนื่อยอะไรหรอกครับ ติดอยู่เรื่องเดียวเลยคือแดดมันร้อนถึงต้องเริ่มทำตอนสี่โมงครึ่งนี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่สู้งานนะครับ ผมแค่ไม่สู้แดดเฉยๆ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากลองตัดแต่งพุ่มไม้ด้วยตัวเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครื่องมือไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ บ๊ายบายครับ